สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาหายิงปลาแล้วผม ช่วงบ่ายๆครับ มากับเพื่อนครับผมสองคนครับ เพิ่งปีนต้นไม้มาถึงแล้วผม ยังเหนื่อยเลยครับ เดี๋ยวรอดูปลาผม ไม่รู้จะเจอปลาไหมครับ หมายสวยอยู่ครับผม น้ำขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวรอดูปลาครับผม ปลานิลน้อยครับผม ยิงไว้ก่อนครับ กันแห้วครับผม ตัวเล็กก็เอาไว้ก่อนครับ กันแห้วครับผม จะย้ายที่แล้วครับผม ไม่ใช่แล้วครับ ไม่เจอครับผม โอ้ย ติดอีกครับผม หลุดแล้วครับ ไซส์ก็น่าจะ 3-4 ขีดครับผม นี่ครับผม มันลงพอดีครับ เกือบยิงไม่โดนครับผม เกือบลอกท้องแล้วครับ อ้าว โดน โดน โดนครับผม นึกว่าไม่โดนครับ นึกว่ายิงไม่โดนครับ เดี๋ยวสาวไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวมันจะไปพันครับผม นี่ครับผม ยิงมาใหญ่อยู่นะเนี่ย ชะโดครับ ข้างหน้าครับผม ครับ เมื่อกี้เจอปลานิลครับผม ตัวใหญ่มากเลยครับ ไซส์น่าเกือบโลได้ครับ ยิงไม่ทันครับผม เดินมาปุ๊บเห็นแล้วมันลงเลยครับ ปลาเห็นผมก่อนครับผม ชะโดไม่หนีเลยครับ ชะโดน้อยครับ ปลานิลครับผม สองตัว โดนไหมครับเนี่ย ไม่โดนครับ จอเลยยิงไม่โดนครับผม พลาดเลยครับ ไซส์น่ะ 4-5 ขีดได้ครับผม เผื่อเยอะไม่พอหรือว่าไงไม่รู้ครับ หมายอย่างสวยเลยผมตัวนี้ แต่ไม่เจอปลาเลยครับ นึกว่าจะมีปลาช่อนโผล่มาสักตัวครับผม ไม่เจอเลยครับผม เดี๋ยวย้ายที่ดีกว่าผม เจอปลานิลใหญ่ครับผม อาจจะโดนนะครับ โดนครับผม ใส่ก็ได้อยู่ครับผม เห็นจากไกลครับผม เดินมานี่ครับข้างบนนี้ครับผมเดินมา เห็นลอยอยู่ 2-3 ตัวครับผม อย่างดีครับอย่างโดน ยิงไกลด้วยครับผม20 เมตรได้ครับ นี่ครับมาแล้วครับ ตัวยังอ้วนเลยครับผม นึกว่าไซส์ใหญ่ครับไม่ใหญ่ครับผม นี่ครับ ไซส์6 ขีดน่าจะได้ครับ โดนหัวครับผมไม่น็อกด้วยครับ เกือบคาบครับผมเกือบไม่ได้กินนะครับ ตัวอ้วนเลยครับผม เดี๋ยวเก็บปลารอต่อครับ ไอช่อนครับผม นู่นครับ ไม่น่าโดนครับผม โดดเลยครับ หมายอย่างสวยเลยครับผม เอาโดนครับนึกว่าไม่โดน โดนเฉยครับผม รีบสาวเลยครับ มุดแล้วครับ มุดลงแล้วครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ นึกว่ายิงไม่โดนครับ ปลานิลก็เจออยู่ครับผมไซส์ไม่ใหญ่ครับผม เพิ่งปีนมาถึงเลยครับ หอบอยู่เลยครับผม ไซส์ก็ไม่น่าใหญ่ครับผม 5 ขีดน่าจะได้ครับ <laughs> ดงหลังครับผม 4-5 ขีดน่าจะได้ครับผม เกือบไม่โดนแล้ว ไกลครับผม ยางเส้นเดียวครับ ยางอ่อนด้วยครับผม นึกว่าตัวใหญ่ครับ ตัวเล็กครับผม น็อกเลยครับ นึกว่าไซส์ใหญ่ครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับผมไซส์ปลา เต็มหัวเลยครับ นึกว่าไซส์ใหญ่ครับผม เห็นขาวๆครับ ตัวเล็กครับผม ตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวรอต่อครับผม เพื่อนก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม ไซส์ใหญ่ไม่ค่อยเจอเลยครับ เจอแล้วผม ไซส์ไม่ใหญ่ครับ แต่กินหญ้ากันเพลินแล้วนู่นครับ พลิกไปพลิกมาครับผม ตัวขาวๆครับ นู่นครับ เป็นฝูงแล้วผม เดี๋ยวยิงซ้อนดู ไม่รู้จะโดนไหมครับ เดี๋ยวรอดูครับผม เหมือนจะโดนครับ ต้องรีบสาวครับผม โอ้ย ติด โอ้ย โดนตัวเดียวครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับ อันนี้ตัวเล็กครับผม 3 นิ้วได้ครับ นี่ครับผม ไซส์ปลา เกือบไม่ได้กินนะครับ จะหลุดแล้วผม อ๋อ นู่นไง ดำๆ นู่นเหรอ ไม่โดนมั้ง เอาโดนนี่หว่า นึกว่าไม่โดน <laughs> โดน โดน โดนหัวด้วยเพื่อน ไม่ เอ้ย หลุด เรียบร้อยครับผม อดกิน กลับบ้านแล้วครับผม มืดแล้วครับ 6 โมงแล้วครับผม ฟ้ามืดแล้วครับ วันนี้ก็ <laughs> ได้ไปนิดหน่อยครับผม ห้าตัวครับ ผมได้ เพื่อนได้ไปไม่รู้กี่ตัวครับผม เพื่อนน่าจะได้เยอะครับ ห้าหกตัวน่าจะได้ครับผม เดี๋ยวดูปลาครับผม ก่อนกลับบ้านครับ ผลงานครับผม อันนี้ผมได้ครับ ผมได้หกตัวครับผม เพื่อนได้สี่ตัวครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม ปลา มีแต่ไซส์น้อยครับ มีแต่ประมาณไซส์นี้ครับผม ไซส์โลไม่เจอครับ พอได้กินครับผม ชะโดป๊อกครับ แล้วก็ปลาช่อนอีกตัวหนึ่งครับผม มากันสองคนครับ พอได้กินเลยครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม เหนื่อยมากเลยครับ เวลาครับผม 6 โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม